จะยกระดับให้จีนแต่เกมนี้เพื่อเป็นการลิดรอนสิทธิผลประโยชน์ต่างๆจากประเทศกำลังพัฒนาเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วสหรัฐอเมริกาทำทุกอย่างตอนนี้เพื่อที่จะเล่นงานจีนกับรัสเซียและประเทศบริเวณโดยรอบแต่จริงๆแล้วในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองชั้นสูงมีเป้าหมายในการขายอาวุธนั่นเอง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว V6 News นะครับ วันนี้นะฮะประเด็นที่น่าสนใจนะครับเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศนะครับการต่างประเทศวันนี้ต้องยอมรับ นะครับว่าสถานการณ์การต่างประเทศน่าจับตามองฮะซึ่งเกี่ยวข้องกับเรื่องเศรษฐกิจและก็สังคมรวมทั้งเรื่องของการเมืองที่เกี่ยวข้องกับพวกเราด้วย จีนลั่นก็จะมีการประสานไทเปส่งเครื่องบิน37ลำนะครับ เฉียดใกล้นะครับเกาะไต้หวันภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมง นะครับไต้หวัน เปิดระบบป้องกันภัยทางอากาศ <coughs> นะครับ หลัง ส่งเครื่องบินทั้งหมด37ลำนะครับเข้าสู่เขตป้องกันตนเองเพื่อป้องกันภัยทางอากาศในเวลา6ชั่วโมง พวกผู้เชี่ยวชาญชี้ปฏิบัติการนี้เป็นส่วนหนึ่งของยุทธศาสตร์นะครับพื้นที่สีเทา เพื่อเพิ่มความกดดันไทเปอย่างต่อเนื่องหลังจากไปทำการซื้ออาวุธจากฝั่งสหรัฐอเมริกา และประกาศแบ่งแยกประเทศตัวเองเป็นเอกราชจากจีนในขณะที่น้ำมันลง1ดอลลาร์สหรัฐอเมริกานะฮะหรือสหรัฐอเมริกาใกล้บรรลุข้อตกลงนิวเคลียร์กับอิหร่านนะหุ้นสหรัฐอเมริกาปิดบวกทองคำก็ขึ้น20ดอลลาร์สหรัฐนะครับราคาน้ำมันขยับลงนะครับหลังมีข่าวอเมริกันมีความคืบหน้า ในข้อตกลงนิวเคลียร์กับอิหร่านแต่ถูกปฏิเสธ ในภายหลังส่วน Wall Street ปิดบวกได้แรงหนุนจากกลุ่มเทคโนโลยี ขณะที่ทองคำปรับขึ้นแรงนะครับหลังดอลลาร์นั้นปรากฏว่าอ่อนค่าลง นะครับในขณะที่สื่อของสหรัฐอเมริกาหรือจีนมีการตั้งฐานสอดแนมในคิวบานะครับ จอประตูหน้าบ้านอเมริกันนะครับสื่อมวลชนของสหรัฐอเมริกานะครับรายงานอ้างว่าจีนกำลังมีแผนจัดตั้งฐานสอดแนมแห่งหนึ่งนอกชายฝั่ง สหรัฐอเมริกาในคิวบาก่อความกังวลว่ามันอาจจะโหมกระพือความ ตึงเครียดระหว่างปักกิ่งกับวอชิงตันนะครับอย่างไรก็ตามไม่นานนะครับทำเนียบขาวได้ออกมาปฏิเสธ เรื่องราวดังกล่าวนะครับในขณะที่โจไบเดนก็คุย นายกของอังกฤษนะครับชื่นมื่นจอ จับ จอจับมือแน่นต้านจีนแล้วก็รัสเซียนะครับจะไม่หยุดทุ่ม ทุนหนุนยูเครน สหรัฐอเมริกาและสหราชอาณาจักรมีการแถลงข้อตกลงทางยุทธศาสตร์ใหม่ ในขณะที่ผู้นำทั้งสองชาติอุทิศความสัมพันธ์พิเศษระหว่างกัน ในการรับมือรัสเซียกับจีนรวมถึงภาวะไร้เสถียรภาพทางเศรษฐกิจซึ่งก็ต้องยอมรับนะครับว่าตอนนี้ สหรัฐอเมริกานะครับไม่เข้าร่วมงานพระราชพิธีราชาภิเษก ของพระเจ้าชานะครับที่ 3 ซึ่งก็ปรากฏว่า งานนี้ก็ใช้วิธีการจับมือสร้างความสัมพันธ์ไปร่วมกดดันจีนนะครับในขณะที่เกาหลีใต้ยืนยันแล้วจะไม่ทำตามหมายจับ ศาลโลกฮะหลังรัสเซียขู่ใครจับปูตินเท่ากับประกาศสงคราม แอฟริกาใต้จะไม่บังคับใช้กฎหมายนะฮะเกี่ยวกับหมายจับของศาลอาญาระหว่างประเทศหรือ ICC สำหรับการจับตัวประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินแห่งรัสเซียจากการเปิดเผยของรัฐมนตรีประจำ ทำเนียบประธานาธิบดีแอฟริกาใต้นะครับความเคลื่อนไหวซึ่งมีขึ้นตามหลัง วังเครมลินออกมาเตือนว่าใครก็ตามที่รวบตัวปูตินก็เท่ากับเป็นการประกาศสงครามกับมอสโกนะครับในขณะที่คิวบาก็โต้สื่อของสหรัฐอเมริกา ปฏิเสธข่าวอนุญาตจีนตั้งฐานสอดแนมในประเทศ รัฐบาลฮาวาน่านะครับปฏิเสธข่าวของสื่อมวลชนสหรัฐอเมริกาที่อ้างว่าพวกเขาบรรลุข้อตกลงกับจีน ในการเปิดนะครับทางให้ปักกิ่งจัดตั้งฐานสอดแนมในคิวบา ไม่ไกลจากชายฝั่งของอเมริกัน นะครับในขณะที่เหตุการณ์ระทึก ที่เทียนจินฮะ สั่งอพยพประชาชนเกือบ 4,000 คนลงจากอาคารสูงหลังจากพบรอยร้าวขนาดใหญ่บนถนน เมืองเทียนจินทางตอนใต้ขออภัยฮะทางตอนเหนือของจีนสั่งอพยพประชาชนหลายพันคน ออกจากศาลสูงในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาหลังจากที่ปัญหาดินทรุดตัวซึ่งทำให้เกิดรอยร้าวขนาดใหญ่บนท้องถนน นะครับอีกเหตุการณ์เป็นคลิป ฉลามจู่โจมพลเมืองของรัสเซียขย่ำกินกลางทะเลในอียิปต์เลยทีเดียวนะครับ ฉลามจู่โจมขย่ำกินพลเมืองชาวรัสเซีย จนตายนะครับขณะเล่นน้ำอยู่ในแถวชายหาดตากอากาศยอดนิยมที่สุดแห่งหนึ่งในอียิปต์ภาพสยดสยองที่นักท่องเที่ยวคนอื่นบันทึกไว้ได้ นะครับซึ่งมีการโพสต์บนช่องเทเลแกรมสถานทูตรัสเซียในเมืองฮูกาดายืนยันการเสียชีวิตของชายวัยรุ่น ใกล้ชายหาดสาธารณะ และเป็นการโจมตีทางผู้แทนทูตของรัสเซียได้แนะนำพลเมืองชาวรัสเซียอยู่ในความระมัดระวังนะครับในการเล่นน้ำทางทะเลและปฏิบัติการอย่างนี้นะครับเข้มงวดต่อการจำกัดต่างๆนะครับที่กำหนดโดยเจ้าหน้าที่ ของอียิปต์ที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นในขณะที่วุฒิสภาของสหรัฐอเมริกากดดัน ถอดจีนพ้นสภาพนะครับชาติกำลังพัฒนาเปิดโอกาสนะครับได้สิทธิพิเศษต่างๆคณะกรรมการวุฒิสภาของสหรัฐอเมริกาผ่านร่างกฎหมายถอดสถานะชาติกำลังพัฒนาของจีนในองค์กร ระหว่างประเทศบางแห่งนะครับในการเคลื่อนไหวล่าสุดที่สะท้อนความพยายามของสหรัฐอเมริกาที่จะแข่งขัน กับมหาอำนาจเบอร์หนึ่งในเอเชียคณะกรรมการความสัมพันธ์ ทางต่างประเทศของวุฒิสภาสหรัฐอเมริกาอนุมัติรองรับกฎหมายด้วยมติที่เป็นเอกฉันท์ซึ่งกฎหมายฉบับนี้จะกำหนดให้ รัฐมนตรีต่างประเทศของสหรัฐอเมริกาต้องกำหนดมาตรการต่างๆเพื่อยกเลิกสถานะชาติกำลังพัฒนาของจีนในองค์กรระหว่างประเทศ กลุ่ม คณะกรรมการความสัมพันธ์นะครับของต่างประเทศวุฒิสภาสหรัฐอเมริกาอนุมัติรองรับกฎหมายด้วย มติเป็นเอกฉันท์ซึ่งกฎหมายฉบับนี้จะกำหนดให้รัฐมนตรีต่างประเทศของสหรัฐอเมริกาต้องดำเนินการมาตรการต่างๆเพื่อยกเลิกสถานะชาติกำลังพัฒนาในองค์กรระหว่างประเทศนะครับซึ่งมีการให้เหตุผลว่าสถานะการ พัฒนาของประเทศกำลังพัฒนาช่วยให้จีนได้สิทธิพิเศษบางอย่างในองค์กร และสนธิสัญญาระหว่างประเทศนะสรุปก็คือว่าต้องการจะลดนะฮะสิทธิประโยชน์ที่ให้กับจีน อินเดียตอนนี้ก็เดือดนะแคนาดาปล่อยนักเคลื่อนไหวชาวซิกจัดพาเหรดล้อเลียนนะการลอบสังหารอินทิราคานธี รัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศของอินเดียออกมาตำหนิแคนาดา นะครับ อนุญาต ให้ชาวซิกจัดขบวนนะครับพาเหรดล้อเลียนการลอบสังหารอดีตนายกรัฐมนตรีอินทิราคานธีเมื่อปี 1984 โดยชี้ว่าการกระทำดังกล่าวเข้าข่ายเชิดชูพฤติกรรมรุนแรง ของกลุ่มชาวซิกแบ่งแยกดินแดนนะครับรัฐมนตรีต่างประเทศอินเดียได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อในกรุงเดียวเดลีนะครับบอกว่า ผมมองว่าการใช้พื้นที่ของกลุ่มแบ่งแยกดินแดนหัวรุนแรงและพวกที่สนับสนุนความรุนแรงถือว่าเป็นปัญหาใหญ่ นี่ไม่ใช่สิ่งที่ดีต่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ และไม่ใช่เรื่องดี สำหรับชาวแคนาดา ข้าหลวงใหญ่แคนาดาประจำอินเดียได้ออกมาประณาม นะครับ ธีมการจัดขบวนพาเหรดของนักเคลื่อนไหวชาวซิกที่เมืองแบรมตันนะครับโดยจากคลิปมีการเผยแพร่ไม่กี่วันที่ผ่านมาพบว่าขบวนการมีการจำลอง อินทิราคานธีสวมชุด ส่าหรีสีขาวโชกเลือดและชูมือทั้งสองข้างขึ้นเหนือศีรษะ มีบอดี้การ์ดชาวซิกโพกศีรษะนะครับยืนเล็งปืนไปที่เธอ ส่วนที่ด้านหลังก็เขียนว่าแก้แค้นนะซึ่งก็เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น นะครับในขณะที่ไต้หวันก็มีการปฏิเสธ เตรียมแชร์ข้อมูลนะฮะโดรนสอดแนมนะครับแบบเรียลไทม์ให้กับสหรัฐอเมริกาและก็ญี่ปุ่น ไต้หวันออกมาปฏิเสธรายงานข่าวที่ว่าไทเปเตรียมที่จะแบ่งปันข้อมูลแบบเรียลไทม์จากโดรนลาดตระเวนนะครับทางทะเลให้กับสหรัฐอเมริกาและญี่ปุ่นทราบกระทรวงกลาโหมไต้หวันแถลงผ่าน Twitter ว่ากระทรวงยังไม่ได้รับข้อมูลใดๆเกี่ยวกับแผนการแบ่งปันข้อมูลแบบเรียลไทม์นะครับจากโดรนลาดตระเวนทะเลทางทะเลให้กับสหรัฐอเมริกาและญี่ปุ่นทราบอย่างที่สื่อบางรายได้มีการรายงาน นะครับยังมีการระบุว่านะครับไต้หวันมีแผนจะนำโดรน MQ-9B นะครับซึ่งสั่งซื้อจากสหรัฐอเมริกามาปฏิบัติการในภารกิจนี้ด้วยนะครับอย่างไรก็ตามกระทรวงกลาโหมของไต้หวันออกมาระบุว่าเรื่องนี้ ไม่มีข้อเท็จจริงและเตรียมพร้อมนะเรียกร้องให้สื่อมวลชนตรวจสอบข้อมูลแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือนะครับเพื่อไม่ให้ประชาชนเกิดความเข้าใจผิด ในเชิงปรากฏการณ์นะครับเราคงเห็นสถานการณ์การแบ่งฝ่ายทางการเมืองนั้นชัดเจนมากขึ้น นะครับการแบ่งฝ่ายทางการเมืองนะครับฝั่งแอฟริกา นะครับแล้วก็ฝั่งคิวบา ก็ไปยืนข้าง ฝั่งของรัสเซีย นะครับการยืนครั้งนี้หลังจากที่สงครามในยูเครนเพิ่งเกิดขึ้น และก็ปรากฏว่ากำลังบานปลาย นะครับอย่างต่อเนื่อง และสถานการณ์โดยภาพรวมต้องยอมรับนะครับว่าสถานการณ์จนถึงขณะนี้ สงครามยูเครนยังคงบานปลายและไม่มีแนวโน้มที่จะลดลงนะครับการระเบิดเขื่อนที่เกิดขึ้นในยูเครนทำให้น้ำทะลักข้ามมายังฝั่งรัสเซียแต่ละฝ่ายก็ปฏิเสธ นะครับในความรับผิดชอบที่เกิดขึ้น แต่มีคนเสียหายนะครับมีทรัพย์สินเสียหายและประชาชนได้รับความเดือดร้อนเป็นจำนวนมหาศาลเลยทีเดียว ในเชิงงานสังเคราะห์ที่น่าสนใจฮะอังกฤษสหรัฐอเมริกานะครับริชชี่ซูนักกับโจไบเดนได้มีการจับมือกัน นะครับคุยกันแล้วก็มีเป้าหมายจะเล่นงานจีนเป็นสำคัญ การเล่นงานจีนรอบนี้สหรัฐอเมริกาก็เปิดเกมเล่นงานจีน นะครับด้วยการที่จะยกระดับให้จีนเป็นประเทศที่พัฒนาแล้ว เพื่อที่จะยกเลิกเงื่อนไขพิเศษต่างๆที่จีนจะได้จากอารยประเทศ และทำให้จีนนั้นปลอด จากการเปลี่ยนแปลง ในรูปแบบต่างๆที่จะทำการสู้กับสหรัฐอเมริกาดูเหมือนจะยกระดับให้จีนแต่เกมนี้เพื่อเป็นการลิดรอนสิทธิผลประโยชน์ต่างๆจากประเทศกำลังพัฒนาเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วสหรัฐอเมริกาทำทุกอย่างตอนนี้เพื่อที่จะเล่นงานจีนกับรัสเซียและประเทศบริเวณโดยรอบแต่จริงๆแล้วในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองชั้นสูงมีเป้าหมายในการขายอาวุธนั่นเองนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
บรรพบุรุษของไทยแต่โบราณ บ้านป้องเมืองคุ้มเยา เสียเลือดเสียเนื้อมิใช่เบา หน้าที่เรารักษาสืบไป
ลูกหลานเหลนโหลนภายหน้า จะต้องมีพระสุธาอาศัย
อนาคตจะต้องมีประเทศไทย มิยอมให้ผู้ใดมาทำลาย
ถึงถูกฆ่าล้างโคตรก็ไม่หวั่น จะสู้กันไม่หลบหนีหาย
สู้ตรงนี้สู้ที่นี่สู้จนตาย ถึงเป็นคนสุดท้ายก็ลองดู
บ้านเมืองเราเราต้องรักษา อย่าทำลายเชิญมาเราสู้ เกียรติศักดิ์ของเราเราเชิดชู เราสู้ไม่ถอยจนก้าวเดียว บรรพบุรุษของไทยแต่โบราณ ปกบ้านป้องเมืองคุ้มเยา
เสียเลือดเสียเนื้อไม่ใช่เบา หน้าที่เรารักษาสืบไป
ลูกหลานเหลนโหลนภายหน้า จะต้องมีพระสุธาอาศัย
อนาคตจะต้องมีประเทศไทย มิยอมให้ผู้ใดมาทำลาย
ถึงขู่ฆ่าล้างโคตรก็ไม่หวั่น จะสู้กันไม่หลบหนีหาย สู้ตรงนี้สู้ที่นี่สู้จนตาย ถึงเป็นคนสุดท้ายก็ลองดู
บ้านเมืองเราเราต้องรักษา อย่าทำลายเชิญมาเราสู้ เกียรติศักดิ์ของเราเราเชิดชู เราสู้ไม่ถอยจนก้าวเดียว